วันนี้ผมจะมา แนะนำให้ท่านรู้จักกับคนที่ ออกแบบ ถ้วย ออกแบบเหรียญในงาน Kalasin Run for Home วิ่งสร้างเมืองกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันที่พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ทำไมเราต้องมายืนอยู่ที่นี่ นะครับ แล้วถ้าคนที่ยืนข้างๆผมเป็นใครนะฮะว่าเราจะได้ไล่เรียงกันนะครับ ก็เบื้องต้นคือคนจัดงานงานนี้คือเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ร่วมกับ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็มีเชื่อเชื่อว่าพอพิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ก็คือต้องมีศิลปินอยู่ที่นี่นะครับ คนนี้เลย คนนี้คือ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรสวรรค์นนทภานะครับ เป็นอาจารย์สอนที่ สาขาศิลปกรรม คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินประติมากรรมด้วยนะครับ
โอ้ยนี่เราได้ศิลปินประติมากรรมเป็นคนออกแบบ ออกแบบถ้วยออกแบบเหรียญรางวัลนะครับเหรียญรางวัลของงาน Kalasin Run for Home เนี่ยมันจะเป็นเป็นแบบนี้นะฮะเป็นใหญ่หน่อยนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดเซนหรือใหญ่หน่อยด้านหน้าจะเป็นขาวๆอ่าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นทึบๆแล้วก็มี จุดเล็กๆตรงนี้ ที่ไว้สำหรับใส่ใส่ใส่มวลสารเนาะอาจารย์เนาะครับแล้วอาจารย์ก็จะไปกดมวลสารใส่อีกทีหนึ่ง
มวลสาร ครับ ครับแล้วก็ก็มันก็จะเป็นเหมือนแก้วใสๆตรงนี้ครับเหมือน
อ๋อครับ
ครับก็จะใส่
เราเราเราไล่กันจากถ้วยก่อนไหมอาจารย์ผมเห็นถ้วยมันดูดูดูแปลกๆเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
เอ่อ ถ้วยมีสามระยะ
มีสามแบบ
ครับสามสามแบบสามแบบสามแบบเนี่ยอาจารย์ให้เป็นสามระยะนะฮะอาจารย์อาจจะไม่อาจารย์เป็นเป็นสามแบบแต่แต่ถ้าถ้าพูดถึงวิ่งก็คือมีสามระยะ
ครับอ่า อ่าใช่ใช่
สี่กิโล สิบกิโลแล้วก็ยี่สิบเอ็ดกิโลครับผม
ครับ
เอ่ออาจารย์ให้อันไหนเป็น
ยี่
สี่
ยี่ยี่สิบกิโลตัวนี้ครับ
ยี่สิบเอ็ดกิโลคือตัวนี้ครับแล้ว
ครับผม ก็รองลงมาก็จะเป็นตัว
สิบกิโล
สิบกิโลใช่ไหมครับสิบกิโลเป็นตัวนี้
ครับ สิบกิโลเป็นตัวนี้
ครับแล้วก็
สี่กิโล
รูปใบใบเสมา
จะเป็นตัวนี้
ครับ
อ๋อครับแล้วทีนี้ อาจารย์ผมเห็นตอนแรกมันเหมือนเหมือนโดนัทเนาะ
ครับ <laughs>
มันเหมือน ผมดูไม่ออกว่ามันมันเหมือนโดนัทอะ
ครับครับ
ผมก็ดูไม่ออกผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ จินตนาการในการในการสร้างเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเวลาเรามองเนี่ยมองยังไงมันถึงจะแบบเวลาไปพูดเนาะคนไม่รู้ศิลปะเนี่ย
ครับ
จะไปพูดว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออันนี้นะอะไรเงี้ย
ครับครับ
จะไปพูดยังไงอาจารย์ story ของมันคือยังไงฮะ
story ตัวนี้ก็คือผมถอดจากสัญญาที่มันเป็นเรื่องของน้ำ
อืม
น้ำเป็นเป็นเส้นคลื่นคลื่นน้ำนะครับแล้วก็ถอดออกมาให้เป็นรูปทรง
ครับ ครับ ครับ
รูปทรงที่มันเป็นรูปทรงโค้งเหมือนน้ำแล้วก็เป็นเป็นไอ้
อ๋อ
ตัวเนี้ยที่ที่มันเป็นเขาเรียกถ้าในภาษา
ครับ
ประติมากรรมหรือภาษาของศิลปะเขาเรียกว่า volume
ครับ
ทำให้เกิด volume ที่มันมีความตึง
ครับ
ตึง แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะแทนค่าความอุดมสมบูรณ์น้ำมันก็แทนค่าความอุดมสมบูรณ์
อ๋อครับ
นะครับหรือความตึงตัวเนี้ยก็เปรียบเสมือนที่เป็นเป็นพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันเป็น ความอุดมสมบูรณ์ที่มัน
ครับ
ตึง อย่างเช่นถ้าผักผลไม้เรามันมีความตึงมีความอะไรอิ่ม
อ๋อ มันมันอิ่มมันมันมันตึง
อ่า ครับตึง
คนคนตึงด้วยอุดมสมบูรณ์ด้วยนะอาจารย์
ครับ ครับอุดมสมบูรณ์
โอ้ยครับใช่
ก็ก็เหมือนสมัยก่อนอ่ะทำไมเขาเขาถึงเรียกว่าแม่น้ำ
ครับ ครับ
หลายๆที่เขาต้องขึ้นต้นด้วยว่าแม่
อืมอืมฮะฮะ
อันนั้นคือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์
ครับคือใหญ่แม่ใหญ่ใหญ่ครับอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ ความความใหญ่ความตึงความอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
ครับไอ้ไอ้อันนั้นคือที่มาของมัน
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าในพื้นฐานของของเราอะถ้าทุกอย่างอะมันมีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
มีความ อ่านี่ละ อ่ามีความสมบูรณ์วิถีสมบูรณ์หรือว่าทุกอย่างมันมันดี
ครับ
มันก็จะเกิดในเรื่องของ คติความเชื่อ
ครับ
เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอะไรเนี่ยที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น
อ๋อ
มันก็จะกลายเป็นพระธาตุกลายเป็น
ครับ กลายเป็นพระธาตุกลายเป็นเสมาไปครับเป็นเป็นพอเรียกง่ายๆว่าดูก็ประมาณนี้เนาะพอมันอุดมสมบูรณ์ก็มีคนมาอาศัยอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับพอมีคนมาอาศัยอยู่ก็มีเรื่องความเชื่อความศาสนาวัฒนธรรมอะไรเข้ามาอยู่ด้วยประมาณนั้นครับอาจารย์เนาะโอ้โห
ครับครับ ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดผมดูตอนแรกนึกว่าเหมือนอะไรนะไอ้
ตรงนั้น
โดนัทพอนเดลิงเดินพอนเดลิงแล้วแล้วอาจารย์ไอ้ไอ้ไอ้นี่คืออะไรฮะ
<laughs> อันนี้ก็ไข่ก็คือการเกิดเหมือนกันครับ
อืม
เป็นไข่ไข่แล้วก็มีตัว
อ๋อครับ อ๋อมีอันนี้อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับเปลือกไข่
ซึ่งซึ่งเป็นเป็น signature ของ
เป็นเป็นเป็นเปลือกไข่
ของของของเมืองกาฬสินธุ์ทั้งสามแบบนะครับ
ครับ ครับ
ครับอย่างเช่นพระธาตุยาคู ไดโนเสาร์แล้วก็ใบเสมาอันนี้ครับก็เป็น
ใบเสมา อ๋อ
signature ของของสัญลักษณ์ของเมืองกาฬสินธุ์เรา
โอ้ โอ้โห
ครับ
สุดยอดครับสุดสุดยอดจริงทีนี้อาจารย์ผมผมมันย้อนกลับมาดูเหรียญไอ้ไอ้ถ้วยเนี่ยพอพอเข้าใจแล้วลึกซึ้งแล้วทีเนี้ยรู้แล้วดูตั้งนานมันคืออะไร
ครับ ครับ
ทีนี้ผมขอขออนุญาตอาจารย์ดูเหรียญเนาะ
ครับ
เหรียญเนี่ยเออผมเห็นมัน มันลักษณะเนี่ยเราคือเราเผาแล้วใช่ไหมเผาแล้วเคลือบแล้ว
ครับเผาเผาเคลือบแล้วครับ
เทคนิคการเผาแบบอะไรนะ
ซึ่งซึ่งเทคนิคการเผามันเป็นเทคนิคลากุ
หลักผม
ลากุซึ่งต้นต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ครับไอไอกระบวนการนี้มันมันก็จะหมายถึงว่าเราเรามีเตาร้อนๆที่ถึงอุณหภูมิแล้วเราคีบออกมาข้างนอกแล้วก็มาคลุกใส่กับอ่าพวกขี้เถ้า
ครับ
ไม่ไม่ใช่ขี้เถ้า แกบเขาเรียกว่าแกบเนาะ
อ๋อ
แกบขี้เลื่อยอะไรเพื่อจะให้มันมีการสโมกควัน
ครับ ครับ ครับ
ควันมันก็จะไปอยู่ในร่องพวกนี้ก็เกิดน้ำหนักสีสี
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าเกิดอ่า อ่าเส้น
ครับ
ลายแตกตรงนี้ครับ
อ๋อ
ก็คือถึงในรูปแบบแบบนี้มันมันเราดูว่ามันเหมือนกัน
ครับ
ครับเหมือนกันแต่ว่าดูรายละเอียดจริงๆแล้วมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อพิมพ์พิมพ์มันอาจจะคล้ายๆกันเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเวลาเผาออกมาแล้วไม่เหมือนกัน
ครับ
แสดงว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเดียว
ซึ่ง ใช่มันก็จะมีชิ้นเดียว
เป็นชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับ
โอ้เนี่ยนักวิ่งจะได้ ชิ้นเดียวในโลกเป็นเหรียญวิ่งเหรียญเดียวที่ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ
ครับใช่ครับ
เรียกประมาณนั้นเลยแล้วกันโอ้โหสุดยอดมากนะครับครับโอ้ก็
ใช่ครับใช่
ขอบคุณอาจารย์มากนะที่ที่รังสรรค์งานออกมาให้กับ นักวิ่งเมืองกาฬสินธุ์หรือนักวิ่งใน ในจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมกิจกรรม
ครับ
Run for Home ของเราอย่าลืมนะครับทุกท่านครับตอนนี้เราเปิดรับสมัครอยู่นะครับ Kalasin Run for Home วิ่งสร้างเมืองกาฬสินธุ์รายได้เนี่ยเราจะนำไปซื้อรถราง
ลาง
นำเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์นะครับจากหอศิลป์ไปแล้วก็ไปตามจุดต่างๆของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
งานนี้เราร่วมมือกันทั้งหลายภาคส่วน
ครับ
อาจารย์แทบกรีดเนื้อตัวเองนะฮะ
<laughs>
<laughs> กรีดเนื้อตัวเองไม่ได้อะไรเลยนะฮะเนี่ยเหมือนไม่ได้อะไรเลยเป็นเงินลงทุนเฉยๆต้องขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ ทำทำเพื่อเมืองกาฬสินธุ์
ใช่ครับ
กาฬสินธุ์เราครับพอผมก็เป็นคนกาฬสินธุ์
โอ้ขอบ อะไรนะ
คนยางตลาด
โอ้ครับผม
ทำเพื่อเมืองบ้านเรา
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับแล้วขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ